สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกและสายรัดหมวกไม่ถึงคางนะครับ Energy เต็มร้อย
ที่เป็นร้อยอ่ะ
<laughs> หลังจากที่ท้อไปกับ map ที่แล้วนะครับยังไม่ถึง100 เมตรสักทีนะครับ แต่เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่ามันชื่ออะไรวะ Midnight Fuel อะไรสักอย่างนะฮะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้ารถเลย
ยินสภาพรถอย่างโศกังเนี่ย
เออเอ้ย teleporting อุ้ย
มันมีอะไรให้ตกใจ
นี
ชิว่
เราเป็นไอ้อู้เหี้ยรถเกือบชน เราเป็นไอเหลืองเหมือนกันนะฮะ ซึ่งวันนี้เราต้องมาทำหน้าที่ในร้านนี้ใช่ไหม โอ้
ๆไปเข้าร้านเลย
ยเหี้ยทะลุร้าน <laughs> ทะลุประตูร้านได้ด้วยอุ้ยยังแม่งเดินมา
เป็นนุ่นขอเปิดเสียงเพลงก่อน
<laughs> เดินมาอย่างร้อนนะ
ต้องเปิดเสียง
ไหนขอลองเปิดเสียงหน่อยดิเฮ้ยเอาสักสามพอเหี้ยหูระเบิดนี่หลังร้านนี่ไม่มีอะไรอ่ะโอ้โหเหี้ยไม่ออกดีกว่า
มันบอกว่า
ร้อนร้อนร้อน
มันบอกให้ไปที่ห้องสตาฟ
ห้อง staff
มีไหนนะ
ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ เฮ้ยหรือว่าใช่วะ เออไม่ใช่ละใช่ละใช่ละลองเดินทะลุมาเลย เป็นห้องเก็บของเล็กๆนะครับ ซึ่งอะไรอ่ะ
แล้วก็เข้าไปอยู่นี่
อ๋อได้ละได้ละได้ละแล้วให้ไปไหนต่อวะ
มันต้องไปที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
Supply to stock
เอ็กสต็อกที่สต็อก
อ่า
นี่เนี่ยไปเดี๋ยวไปอยู่ที่เคาน์เตอร์เหรอ
อันนี้คือกดค้างไปเลย
นี่ไงเนี่ยของเนี่ยของเนี่ยของเคาน์เตอร์
Take to stock college Make the scene
นี่ไง
Make a scene นะ
เดี๋ยวไปเอานี่มาดิ
ฮะ
กล่องตรงเคาน์เตอร์อะ
กล่องเคาน์เตอร์ อันไหนก็ได้ ใช่ไหม
อืม
เอากูเอามาหมดเลยอะเฮ้ย มันได้อันเดียวอ่ะ
ได้ละมันได้เดี๋ยว
อ๋อ แล้วต่อก็ต้องเอามาอ๋อ
มันต้องค่อยๆ
กูก็นึกว่ากดได้เลยไอ้เหี้ยแล้วกล่องนี้มันคืออะไร
ทยอย
ชิป
เออเออใกล้ครบใกล้ครบละ
มันแต่ละกล่องไม่เหมือนกันด้วยเหรอ่ะ
นั่น
อ๋อเนี่ยของกูอ๋อ
มันจะมีเขียนอยู่
ชิป
ผมเขียนอยู่หน้ากล่อง
ก็ว่าอยู่ไปส่วนอันนี้เป็นชิคเก้นใกล้นะครับใกล้
เช็ค ต็อกดูคอลเลกแป๊บหนึ่งนะเราต้องไปเช็คของนะเดี๋ยวนี่นี่นี่ไปไปไปที่ staff room แล้ว
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
มันมาแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้เกมเหี้ย
มันเอาแล้ว เหี้ย ทำความสะอาดอีกเอ้า เจ้าของร้านอยู่ไงวะ
นี่ เราต้องมากวาดพื้น
ตกใจหมดเลยอ่ะ อ๋อทำแล้วอ่ะ
เออ
หุ้ย เดี๋ยว
อะไรอย่าง
ทำไมกูวับ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อมันอยู่ตรงตู้เกมนี่ตกใจ ถ้าไปยืนตรงตู้เกมมันก็จะนั่นแหละ ให้เราเล่นเกม
อีกอันหนึ่งที่ไหน
เหลืออีกอันนึงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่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 โอเค
เอ้คลีนแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยหลังร้าน
อุ้ยโคตรมืดเลย
โคตรหลอนนะครับเข้าร้านเดียว
ไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีไฟฉาย ชิบหายละ มันคืออะไรอ่ะ มันให้ทำอะไรอ่ะยิ่งเงาเงาภาษาอังกฤษไอ้เหี้ยปั๊มคือเหี้ยอะไรวะ
คอน sumer ไอ้ที่มันแปลว่าอะไรหรอ
ปั๊ม customer fuel คือเหี้ยอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วไง อุ้ย อ๋อเสียงประตูร้านฮะ <laughs> ร้านเราขายถั่วโคตรเยอะเลยนะ
ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน อ๋อให้เติมน้ำมันไอ้เหี้ยลูกค้าก็รอนานเนี่ยกู clean to toilet นะกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเห็นห้องน้ำสกปรก
คลีน ทอยเล็ตปะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย ไปละไปละกูไปละ
เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะเอาไงมาดิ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 เฮ้ย
อะไรอะไร ตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ๋อมันหาย อุ้ยเห็นตัวดำๆรีบเข้าห้องน้ำเลยเมื่อกี้
ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กะ
เห็นตาขาวๆ เมื่อกี้ปากมันแดงวะ
เออ
เออว่ะ
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
อ้าว ไม่ใช้บริการสักหน่อยเหรอปั๊มน้ำมันหายากอะไรแถวเนี้ย
มาแล้ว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 
เออมาแล้วว่ะ นึกว่าเลย
ครับมาเติมน้ำมันเฮ้ย
อ๋อซื้อของซื้อของ
อ๋อซื้อของ
เดี๋ยวผมอยู่ตรงเคาน์เตอร์ให้ครับ โดดข้ามเคาน์เตอร์ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เราอยู่ตรงเคาน์เตอร์ ก่อนไม้กวาดรอถ้าเกิดมันฮิตตุ๊บแม่งเลย
หยิบละล่นคือเท่ากับโดนทุบหัวนะครับ
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่นี่ สวัสดีครับพี่
ไหน
อุ้ยพี่แต่งชุดแปลกๆด้วย
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
ไปฮาโลวีนที่ไหน
อ๋อ อ๋อ แหม เดี๋ยวนี้อ่านนิตยสารนะพี่นะ
โอ้ยเนี่ย
อ๋อ
อืม
โอเคทอล์ก
ผู้ 老师 how are you tonight?
อะไรเนี่ย
วันนี้เป็นไงบ้าง
I want to sorry his body เฮียอะไรวะอ่านไม่ทันอีก จ่ายตังค์มาโอเคเราได้ตังค์แล้วก้อนแรกฮะลิ ก้อนแรกว่ะ ตังก้อนแรกอันนี้อะไรให้กดเลย
เอา ไปกดตรงนี้เหรอ
Thank you bye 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 ครับ ปิกบ้านไปมึงอะ
ไปด้วยครับไปด้วย
ไปเชี่ยชนกู ไปด้วยครับไปด้วย เนี่ย โอ้โห โอ้
เฮ้ยตอน
เฮ้ยมียุทธวิทยายุทธเหรอ
อาเบดแปลว่าขยะ
อ๋อไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นถังขยะถังขยะมีไหนอ่ะ
นี่มัน
หลังพูดไหนกัน
หนังสือพิมพ์ เนี่ยเหรอ
นี่ไง
อ๋อไอ้
แล้วก็เอาขยะไปขว้าง
อืม
to dumpster dumpster เฮ้ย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 
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โ
เอาปวดหายไปไหนวะ
กูบอกแล้วกูเร็ว
เมื่อกี้มึงวิ่งเข้ามาหาเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาต้องห้ามมองมัน เกี่ยวไหม เกี่ยวไม่ค่อยคิด ใจสั่นว่าวับ หัวใจมันเต้นตึกตักลุกขึ้นขยับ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 ทำไมทิ้งไหนเนี่ย
ทิ้งนี่ เอาทิ้งไม่ได้
เอ้าทำไงวะ ทำไงวะ
โอ้ยมันทิ้งบ่ได้อ่ะ
นั่นดิ แล้วก็ถือติ้วไว้นะ วางไม่ได้ด้วย
เอาก็อยู่ที่ถังขยะแล้วนี่ทำไมเราทิ้งไม่ได้
ไปทิ้งไหนอะหน้าร้านเหรอ ไม่ใช่มั้งไม่ใช่แล้ว เขามีแต่ขนมเลใช่ไหม อันนี้โลเลย ดูดิ
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
ขนมโลคลาสสิก อันนี้โลนาโชชีสนี่
โอ้ถังขยะตรงนี้
นั่นไงว่าแล้วว่าหน้าร้านนี่ ไอ้หูตรงข้ามเลย
มันเอียงวะ
รีบูท
Reboot the power นั่นไงไฟดับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นอยู่หลังร้านไอ้ไฟอ่ะ เดี๋ยวกูเปิดให้ เออนี่จำได้ว่ามีตู้ไฟตรงนี้นะฮะ
ได้ยัง
โอเคได้ น่า
เอ้ย
ไม่ใช่ว่าไฟติดแล้วมึงมานะ
เราดูต่อไป
แหมเกมผีเนี่ยมุกไฟดับมันเยอะไอ้เหี้ย กูเดินเข้าๆออกร้านไม่มีอะไรทำ โอ้เหี้ยขี้ไอ้สัตว์ ตกใจหมด
ขี้ขี้
ตกใจ
เอา นี่ไง
ปั๊ม customer fuel โอ้อุ้ยรถตู้ด้วยรถตู้
ปั๊ม
สวัสดีครับ
เฮ้ยเหี้ยขโมย
บ๊ายบายครับ กลับบ้านปลอดภัยครับโอ้ยเหี้ยตัวเหี้ย ไม่น่าว่าเจอตัวเหี้ยปีนรถ เออ เกส
Get spray bottle from the counter
ไหนวะอ๋อนี่จะมีสเปรย์อยู่ นะครับก็ยังมีสเปรย์แล้วให้หยิบมานะครับแล้วก็ clean window หน้าต่าง
ว่า
เป็นไว้ฉีดหน้าต่างนะครับ โอเคเอาบ้านไหน ไหนเดี๋ยวดูดิโอเค มึงฉีดอย่างเดียวมึงไม่มีผ้ามันจะสะอาด โอเคเกมมันทำได้ทุกอย่าง อันนู้นเลยอันนู้นเลย เออนั่นแหละ เฮียอุ้ย เฮีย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 อะไรวะ
ไอสัตว์แล้วทำไมกูต้องโดนทุกทีเลยวะ
เฮียบานสุดท้ายมันหลอนว่ะเฮียมันมีป้ายนี่ติดไงเนี่ย
ทำไมกูโดนทุกที
เฮีย ไอสัตว์ โอ้สัตว์ขวัญหาย เฮ้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้า
เข้าไป
เชิญเลยครับแล้วเราก็จะมีนะครับนิตยสารนะครับที่เป็นของยอดนิยม
เอา ลูกค้ารับอะไรดีครับลูกค้าทำอะไรดีครับ
นะครับ
สีหน้าดูไม่ค่อยดีนะครับเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> จะจูบเขาอยู่แล้วเลย
ครับ ทางร้านเรามีเวของเดอะล็อกด้วยนะครับ
<laughs> เวโปรตีน
เชิญครับแล้วก็เดอะล็อก
เวโปรตีนเลยเอ้ยนี่ไม่ใช่
ยี่เดอะล็อก
มันนี่มันแป้งทำแพนเค้กนี่หว่า
นี่มันแพนเค้ก
เออ
โอ้สวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ
มาเลย
สลับกันทำหน้าที่
ฮัลโหลแม่
สลับกันทำหน้าที่เลย เออ
แฮมอะไรไอเกสอันนี้โซดาโซดาโซดามีไหนโซดามีไหน โอเค
อื
เช็คบิวบี3
ม
เซน เฮยูโก มาครับเอาตังค์มา เฮ้ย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 หน้ามันหน้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยอะไร อะไร
ไอ้กี้หน้ามันเป็นไอ้หมอน่ะ
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยงงที่ไหนอ่ะแล้วโดนตลอดเลยวะ
<laughs> ตะกี้เห็นหัวมันดำเนี่ย เฮีย หลอนแล้วเอาแล้วมันเล่นเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยไอ้สัตว์ ร้องเลย
ต้องเลย
<laughs> นิวตันรับเคราะห์ว่ะ อุ้ย
เฮ้ยไอ้อย่างอะไอ้อย่างอะ
อะไรอะไร
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
จะ
ปิดประตูสีอะไรอ่ะ
บับนั้นมี
มันบอกหยิบปืนหยิบปืน
ปืนไหน
หยิบปืนแล้วก็ ดูที่ประตูจะมี
ปืน
monster มา
ปืนอยู่ไหน
ยูเดอะมอนเตอร์
ยิงมาเลย
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย โอ้เหี้ยเพลงมันวนไอสัตว์ อุ้ย อุ้ย เชี่ยตาย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เชี่ยกูตาย เรียบร้อย ออกเลย
เอาได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้วได้กลับบ้านแล้ว
ได้กลับบ้านแล้วเหรอ
เด็กมันบอกเรารถบัสพี่รถบัสไม่มาสักทีอ่ะ เอามาแล้ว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 
เฮ้ยอยากเห็นว่ะ คือยังไงวะ อยากเห็นฉากจบดีๆอ่ะ เหี้ย
ไปละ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 กลับบ้านกลับบ้าน
อย่าบอกนะว่ากูตายก็คือตายเลย
จบแล้วอ่ะ อ้าวจบแล้ว
เอาแมตช์จบแล้วเหรอ
เออเข้ามามาปิดคลิปแล้วเข้ามาปิดคลิป
อ๋อเมื่อกี้ไปอยู่แมปอื่นนี่ก็ว่าอยู่คนมันเยอะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นแมปจบเลยไม่เห็นตอนจบเลย โอ้ไม่เป็นไรครับนะ ลองไปหาดูกันได้นะครับคนอื่นลองหาคลิปคนอื่นเล่นนะครับผมตาย โทษทีที่ตากล้องตายนะครับ เย้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ กับ คุณนิวตัน เล่นจนเพลียเดี๋ยว นี่เพิ่งสังเกตนะเนี่ย นี่ที่จีวรของ พระสงฆ์เขียนอะไรติดไว้ด้วยนะครับ
เป็นทางของ
นี่ใครทำวะเนี่ย
คุณเข้ามาถึงแล้ว
เออวะ ก็นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกและสายและหมวกไม่ดึงข้างที่เสียเวลาดูคลิปนี้ ตัดคลิปยาวๆ นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ครับ บาย
บ๊ายบายครับ โอ้คลิปไหนที่เล่นกับนิวตันเนี่ยแม่งยอดวิวเยอะ
ครับบายครับ
บ๊ายบายจู้
<laughs>